สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ เมื่อวานนะเพื่อน เมื่อวานวันที่ 13 ธันวาคม นะครับ ก็ กรรมาธิการ ความมั่นคงนะครับ กรรมาธิการ หน่วยงานความมั่นคงนะครับ ได้หารือนะครับ เรื่อง สองเรื่องใหญ่ๆนะครับ กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยก็ มี คุณรังสิมันต์โรมนะเป็นประธานคณะ กรรมาธิการนะครับความมั่นคงแห่งรัฐนะฮะ กิจการชายแดนนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศนะฮะ ของสภาผู้แทนราษฎรไทยแล้วนะฮะ ก็คุณโรมครับเป็นประธานนะฝ่ายค้านนะคุณโรม พรรคประชาชนนะ ก็เรียก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะ มาหารือกัน มีสองเรื่องใหญ่ๆเพื่อน เรื่องแรกก็คือเรื่องพม่าเรือรบพม่าที่มันยิง เรือประมงไทยนะจนพรุนนะ แล้วก็ตายไปหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสไปอีกสองมั้งแล้วก็ จับเรือ ประมงไทยไปหนึ่งลำ แล้วมีเรือที่โดนจับไปเนี่ยมีคนไทยอยู่4คนครับนอกนั้นก็เป็น คนงานพม่าหมดเลยนะ คนไทย4คน ทุกวันนี้มันก็ยังไม่ปล่อยเพื่อนมันก็ยังจับกักตัวไว้อยู่นะ มีแนวโน้มว่าจะขังยาวอะเพราะไอ้พวกบ้านี่มันไม่สนใจอยู่แล้ว กูไม่ปล่อยอ่ะทำไมอ่ะ แล้วมีปัญญาอะไรทำเขาบ้าง คราวนี้ว่าคุณโรมเขาก็เลยเรียก กองทัพเรือแม่ท่านผู้บัญชาการ กองทัพเรือก็มานะฮะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็มานะที่ว่าเหตุเกิดที่แถว นู่นนะฮะแถวทะเลตรง มันเป็นแถว เขาเรียกว่า เกาะใกล้ๆเกาะสองนะมันจะเป็นพื้นที่แบบ มันคาบเกี่ยวกันนะ ระหว่างไทยกับพม่านะประมาณนั้นนะตรงนั้นนะ ที่คาบเกี่ยวกันมันเป็น คล้ายๆเหมือนชายแดนนะ แต่ว่าเห็น ชาวประมงนะที่มาร้องเรียน กับคณะกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยคณะกรรมาธิการเนี่ยบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ล้ำนะ ผมก็หาปลาอยู่ดีๆเนี่ยลากอวนดำอยู่ดีๆเนี่ย อยู่เฉยๆเรือรบพม่ามันก็มาจากไหนไม่รู้ มา4ลำครับมาปุ๊บมันไม่พูดร่ำรำเพลงเลย มันไม่ได้ยิงเตือนเลยนะมันยิงใส่คนเลยยิงใส่เรือเลยเราก็ต้องจัดอวน แล้วก็หนีตายนะฮะ หนีตายกันจ้าละหวั่นนะโอ้ แล้วมันก็จับไปอย่างที่เพื่อนๆรู้จากข่าวน่ะทุกวันนี้มันยังไม่ปล่อยเลย แล้วไอ้นายภูมิธรรมเนี่ยนะ ผมก็ขอตำหนิเลย คุณให้สัมภาษณ์บอกว่าเอ้ยเขาแค่ยิงเตือน เขาไม่ได้ยิงเรือไทยเขายิงเตือนเฉยๆยิงเตือนบ้านคนนี่เหรอ ยิงใส่เรือจนพรุนแล้วครับเพื่อนไปดูภาพข่าวนะภูมิธรรมคุณไปดูภาพข่าวหน่อย ยิงใส่เรือจนพรุนเลยแล้วก็ ถากหัวไอ้ไต้กงอ่ะเกือบหัวทะลุอ่ะถากดีนะถากหัวน่ะ ก็เนี่ยฮะทุกวันนี้มันยังไม่ปล่อยเลย คนไทยมันบอกกูไม่ปล่อยทำไมอ่ะแล้วก็ ตอนนี้ต้องชื่นชม กองทัพเรือครับ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือเข้มแข็งมากท่านก็สั่งเรือรบไทยแต่ตอนนี้ตึงกำลังอยู่น่านน้ำไทยทั้งหมดแถวเกาะกูดเนี่ย แถวเกาะกูดแถว พื้นที่ละเอียดอ่อนนะใกล้ๆนั่นเนี่ยตึงกำลังหมด แล้วเครื่องบินก็บินโฉบแล้วเครื่องบินไทยนะบินโชว์แล้ว คือตึงกำลังไว้หมดอ่ะมึงอย่าย้ำมาแล้วกันนี่กูเล่นแม่งเนี่ย คราวนี้ก็ คณะกรรมาธิการความมั่นคงก็เลยต้องบอกทหารนะบอกว่า คุณต้องเด็ดขาดแล้วตอนนี้คุณจะยอมไม่ได้แล้วแล้วอีกเรื่องนึงที่เขาหารือกันคือเรื่อง ว้าแดงนะครับว้าแดงที่มัน ลุกล้ำเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะฮะ ตอนนี้มันตั้งฐานทัพอยู่9ฐานเพื่อน9ฐานเลยนะล้ำลงมาแถบแม่ฮ่องสอนแถบเชียงรายแถบนู่นนะฮะแถบเหนือหลายจังหวัดนะที่มันล้ำเข้ามาเนี่ย เราก็เตือนมาหลายครั้งแล้วบอกเฮ้ยมึงย้ายออกไปเว้ยมันก็ไม่ยอมย้าย แล้วแถมยังออกแถลงข่าวปัญญาอ่อนนะวันเมื่อก่อนเนี่ยที่ออกแถลงข่าวมา สื่อโซเชียลเนี่ยมาเสี่ยม ให้ไทยกับว้าแดงนี่มาลบกันจริงๆมันมีอะไรเลย เราไม่ต้องการจะรบกับฝ่ายไทย เราโหยหาสันติภาพ เราอยากได้สันติภาพเราไม่อยากรบกับฝ่ายไทย มึงเขียน กูอ่านแม่ง10 รอบกูยังไม่เข้าใจมึงเขียนนี่มึงเขียนเพื่ออะไร ฮะมึงเขียนเพื่ออะไรมึงต้องเขียนว่าโอเคละ ผมยอมแล้วครับพี่ไทยเดี๋ยวผมถอนกำลังนะพี่ไทยอย่ายิงผมก็แล้วกันจบ มึงก็พูดอย่างนี้สิว่ามึงจะถอนกำลังนี่มึงไม่พูดหาอะไรเลยมึงแค่บอกว่า ว้าแดงของเรารัฐว้าแดงของเราต้องการเสรีภาพไม่ต้องการรบราฆ่าฟันกับใครโอ้โห ไอ้บ้าแล้วผมไปดูนะครับมันมี คลิปหลุดออกมาจาก เรามีสายลับอยู่แล้วแหละบอกให้สายลับเรามีอยู่ในว้านะสายลับเราเข้าไปถ่ายมานะ ตอนนี้พวกทหารว้าแดงเนี่ยถึงกับร้องไห้ครับเพื่อน ร้องห่มร้องไห้ล่ำลาครอบครัว เพื่อจะออกมาตั้งรับฝ่ายไทยเนี่ยนะมา กลัวตายอ่ะส่วนใหญ่ก็เด็กๆอ่ะทหารเด็กอ่ะทหาร ว้าแดงมันเกณฑ์หมดแหละ ครอบครัวหนึ่งต้องเป็นทหารหนึ่งคนเนี่ยมันเกณฑ์มาลูกเด็กเล็กแดงไอ้นมยังไม่แตกพานเลยมาแบกปืนแหละผู้หญิงก็มี ผู้ชายก็มีเด็กวัยรุ่นก็มี หน้าตาบ้องแบ้วบ้องแบ้วอ่ะร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ ล่ำลาครอบครัวเพราะว่าต้องมาป้องกันไงมาป้องกันฐานที่มันตั้งฐานไว้อะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการรบจริงวันที่18เนี่ยนะที่เรา ให้ deadline มันวันนี้วันที่14นะ14พรุ่งนี้15 16 17 18อีก4วันเพื่อน อีก4วันเนี่ย มึงโดนแน่เพราะว่า แม่ทัพภาคที่3เนี่ยกองกำลังผาเมืองของเราเนี่ยเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับแล้ว กองพันทหารปืนใหญ่เราก็เตรียมพร้อมหมดครับแบบฝึกไว้ ยิงนู่นยิงนี่แล้วก็ตั้งเป้าตั้งล็อกเป้าไว้หมดแล้ว แม้กระทั่ง กองบิน ของเราเนี่ยนะครับกองบิน23ที่อุดรการกองบินที่ตาคีกองบินที่ กองทัพอากาศเนี่ยกองบินที่มีเรือรบ กิปเพนใช่ไหมมีกิปเพนมี F-16 เนี่ยเขาเตรียมไว้หมดแล้วเขาก็ซ้อมรบแล้วซ้อมแล้วครับ เมื่อก่อนผมได้ดูนะกองทัพอากาศท่านไป search ดูนะซ้อมรบของกองทัพอากาศ ผมดูแล้วผมโอ้โหใจฟูเลยเพื่อนมึงไม่รอด ไม่มีรอดเพื่อน โอ้โห เครื่องบินรบไทยแม่งสุดยอดครับล็อกเป้าประเภทว่าไม่มีพลาดแล้ววันนี้เขาซ้อมรบ เพื่อนไป search ดูนะใน Google นะ ไปพิมพ์คำว่ากองทัพอากาศไทยซ้อมรบล่าสุด ท่านจะตาแหกเลยเพื่อนโอ้โหสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวเพื่อน ไม่มีพลาดเป้าไม่มีพลาดเป้าสักเป้าเลยเขาซ้อมแล้วเขาก็ตั้งเป้านะเป็นกากบาทเป็นฝ่ายข้าศึกนะครับ แล้วก็เป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ล็อกเป้ายิงไม่มีพลาดเลยเพื่อน แล้วก็มีโชว์แบบว่ามีเครื่องบินข้าศึกมาบินปุ๊บเครื่องบินขับไล่ F-16 ก็ไล่ตามไล่ตามไล่ตามโอ้โหแบบไล่ตามกันแบบ เอาง่ายว่าจบข่าวไทยรัฐ <laughs> ไม่รอด เอาง่ายว่าวันที่18ครับเพื่อน ว้าแดงนะผมว่า ต้อง ฌาปนกิจแล้วล่ะนะฮะ อันนี้เราจะล็อกเป้าเฉพาะเป้าทหารแล้วเราไม่เกี่ยวพลเรือนนะเพื่อนก็อย่าไปดราม่าว่าเฮ้ย ประชาชนชาวว้าไม่รู้เรื่อง นู่นนี่นั่นลูกเด็กเด็กแดงเขาจะไม่ตายเหรอคุณทำไมใจร้ายจังนู่นนี่นั่น มันไม่จริงเพื่อน เพราะว่าทหารเขาจะมีเป้า เขามีสายสืบเขารู้แล้วเป้ามึงอยู่ไหนฐานของมึงอยู่ตรงไหน อยู่ภูไหน อยู่ดอยไหน ที่มึงตั้งฐานไว้9ฐานเนี่ยเขารู้หมดแหละ บอกให้เขาตั้งพิกัด GPS ใส่โอ้โหจบข่าว มันไม่ใช่เกี่ยวกับว่าไปฆ่าพลเรือนนะไม่เกี่ยวนะ อันนี้ทหารล้วนๆนะครับ กองกำลังทหารของว้านะฮะ มึงรอเจอของดีแล้วกัน เพราะว่า ไอ้ชนชาติว้าเนี่ย ผู้นำมันอหังการครับ ผู้นำมันบ้า สมัยก่อนปี 42 นะ เฮ้ยปี 45 ไม่ 42 ปี 45 เนี่ย มันเคยมาบุกไทยอ่ะ ว้าแดงนี่แหละบุกไทยอ่ะ4 วัน 4 คืนน่ะรบกันน่ะ บุกมาแล้วบุก 3-4 ครั้งนะฮะไทยตีแตกทุกครั้งฮะเละเทะตายห่าหมด เขาบอกให้ไม่รอด โอเคครับ ก็ตามนี้นะครับ ตอนนี้เราก็รอวันที่ 18 นะครับผม ว่า จะเอายังไงกับมัน ผมว่าไม่รอดแล้วครับ ก็รอคำสั่งจาก นายภูมิธรรมนะรัฐมนตรีกลาโหมว่า จะว่าไง เพราะว่าผมอยากรู้ว่า คุณจะกดปุ่มหรือเปล่า เพราะว่า มันต้องได้รับคำสั่งจากรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะ โอเคครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ รอดูวันที่ 18 ครับ สวัสดีครับ